สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ แม่นเป๊ะเสียวสันหลังว่า ฤกษ์ยามต่อไปวาตภัยหนักหน่วง ย้อนคำทำนายปลายปีโหรลักยิ้มและหมอปลายพรายกระซิบท่านผู้ฟังครับ โหรลักยิ้มแม่นเป๊ะเสียวสันหลังว่าฤกษ์ยามต่อไป วาตภัยหนักหน่วง โดยระบุว่า มีบุคคลสำคัญเสียชีวิต ไม่ว่าจะมีคนบาดเจ็บล้มตายเยอะไปทางธรรมชาติ ที่มีความรุนแรงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตามองศาเดิมของดาวเนี่ยก็คืออยู่ช่วงประมาณ ตุลาคมพฤศจิกายน แต่ผม มองว่าถ้าแผ่นดินไหวครั้งนี้ มันจะเกิดก็คือเกิดรอบเลยถ้าในวิธีนี้ก็ขึ้นมา ถ้านั้นก็กวาดไปหลายอย่างเลยนะครับ ในวันถวายสัตว์ แผ่นดินก็ทรุดนะครับ ตรงสถานีไฟฟ้าใต้ดินนะครับต่อมาก็เป็นอุทกภัย คาดว่าในฤกษ์ยามต่อไปเนี่ยเข้าฤดูหนาว จะ สถานการณ์น้ำท่วมเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ส่งผลเสียหายอย่างหนักทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งต่อมาสังคมออนไลน์ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีการแชร์คลิปภาพเจ้าหน้าที่กู้ภัย เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในอำเภอหาดใหญ่ ขณะกำลังลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตตามจุดต่างๆ ซึ่งในคลิปกู้ภัยได้นำมาร่างผู้เสียชีวิต ลำเลียงลงเรือท้องแบนนำมาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ขณะที่บางคลิปลำเลียงร่างผู้เสียชีวิต ออกจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ ที่ถูกน้ำท่วมอย่างหนักอย่างไรก็ตาม เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน นายแพทย์ศักดา รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์ ถึงจำนวนผู้เสียชีวิตว่ามีกระแสข่าวที่เปิดเผยตัวเลข ผู้เสียชีวิตออกไป ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นอาจจะมีการคลาดเคลื่อนและไม่ตรงกับความเป็นจริงโดยข้อมูลณเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน มีร่างผู้เสียชีวิตที่เข้ามายังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ด ราย สามารถจำแนกที่มาได้เป็นสองส่วน หลักก็คือร่างที่รับมาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ ในช่วงที่เกิดอุทกภัยจำนวน ห้าสิบห้า ราย ซึ่งเป็นส่วนที่โรงพยาบาลเก็บรักษาไว้อยู่แล้ว และอีกส่วนก็คือการรับร่างเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ จำนวน เจ็ดสิบหก ราย มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด รายที่เกิดจากการบาดเจ็บด้วยโรคภัยไข้เจ็บเอง สำหรับผู้เสียชีวิตผิดธรรมชาติ หกสิบห้า ราย จำนวนนี้เป็นผู้ที่ทราบชื่ออีก สามสิบแปด ราย ซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์เสร็จสิ้นไปแล้ว สิบเก้า ราย หากนับตั้งแต่วันแรกที่มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการ พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลจนถึงปัจจุบันนี้ มีครอบครัวที่ติดต่อขอรับร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน แล้วทั้งสิ้น สิบสี่ ราย จึงขอยืนยันว่าตัวเลขดังกล่าว ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องร่วม กันจากกระทรวงสาธารณสุขและตำรวจแล้วว่า เป็นข้อมูลจริง จากการสังเกตในการเดินทางเข้ามาของผู้เสียชีวิตในวันนี้ ซึ่งเฉลี่ยแล้วมีปริมาณไม่มาก ทำให้ยืนยันได้ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุ อุทกภัยไม่ได้สูงตามกระแสข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ ที่อาจจะนำเสนอเรื่องจริงไม่หมด จนทำให้ประชาชนนี่สับสนนอกจากนี้ ไม่เคยมีการบังคับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเรื่องการแจ้งผู้เสียชีวิต แต่การรายงานยอดจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการเท่านั้น เมื่อถามถึงกรณีการเสียชีวิตของชาวมุสลิม ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติต้องมีการฝังร่างภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนอาจจะทำให้บางครอบครัวไม่สามารถนำร่างมายืนยัน ต่อศูนย์ปฏิบัติการได้ และเกิดความกังวลว่าจะกระทบต่อเงื่อนมาตรการเยียวยาของภาครัฐหรือไม่ นายแพทย์ศักดาชี้แจงว่า การเสียชีวิตในทุกกรณีจะต้องมีการออกใบมรณบัตรเพื่อยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต จากการระบุสาเหตุลงไปว่าเสียชีวิตจากอุทกภัย จำเป็นจะต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์ทราบของเจ้าหน้าที่เสียก่อน จึงจะครบถ้วนตามกระบวนการ คือก่อนอื่นต้องบอกว่า วันนี้ที่มาแถลงข่าวนะครับ เนื่องจากได้รับมอบหมายจากท่านปลัด กระทรวงสาธารณสุข มาสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชน เนื่องจากว่าจริงๆแล้วรัฐบาลได้สื่อสารไปในภาพของรัฐบาลนะครับแต่มีหลายกระแสที่บอกว่า เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ตรงความเป็นจริง หรืออาจจะหมกเม็ดอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยขอโอกาสนี้นะครับให้ได้ พวกเราได้รับทราบสำหรับคนที่ทำงานจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตที่จะเรียนก่อนนะครับว่าวันนี้ ผมมาในตัวแทนแล้วก็เป็นตัวแทนของจังหวัด มีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนึ่งท่านนะครับ ท่านนายแพทย์ประพลนะครับ รับ รองอธิการบดีสาธารณสุข นะครับคุณหมอสมบัตินะครับรองอธิบดีกรมอนามัย แล้วก็รองอธิบดีกรมควบคุมโรคผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานะครับ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็ ช่วยในการประสานในเรื่องของวิกฤตโรงพยาบาลหาดใหญ่ แล้วก็ได้มา รับมอบให้มาดูเรื่องการ ดูแลเรื่องศพผู้ที่เสียชีวิตในช่วงที่มี อุบัติภัย ก็เรียนว่าข้อมูลล่าสุดนะครับที่ออกไปณบ่ายวันนี้คือ สิบหกนาฬิกา ข้อมูลศพทั้งหมดที่เข้ามาที่นี่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดศพ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดศพเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่เป็น เกาะ เป็นศพที่มาจากโรงพยาบาลหาดใหญ่ ช่วงที่เกิด โรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยมีศพที่เก็บไว้ตั้งแต่ต้นจำนวนทั้งหมดที่ส่งมานี่ก็ คือห้าสิบห้าศพ ปัจจุบันตอนนี้ถ้าเราดูตัวเลขทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้จำนวนไม่มาก ก็คือจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับขออนุญาตที่จะดูเนาะ เริ่มต้นที่พวกเรารับทราบแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้ว ก็วันนี้นะครับที่ตอน สิบหกนาฬิกา ก็ได้สื่อสารไปแล้วก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอันนี้คือ ภาพศพทั้งหมดที่เก็บอยู่ข้อมูลตรงนี้นะครับผมแบ่งออกเป็นสองก้อน ตัดห้าสิบห้าออกห้าสิบห้าออกช่วยลบ หน่อยว่าเหลือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลบห้าสิบห้า ก็ เจ็ดสิบหกนะครับมีผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ในช่วงที่น้ำคือโรคปกติคือโรคตายจากโรคที่เขาเป็นอยู่สิบเอ็ดคน ลบเหลือเท่าไหร่ครับเหลือหกสิบห้าก็เหลือหกสิบห้า ประมาณนี้คือเลขที่เราดูแลอยู่ตอนนี้ก็คือหกสิบห้าเคส ที่เสียชีวิตตายผิดธรรมชาติ ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติน้ำท่วม มีอยู่หกสิบห้านี่แหละครับ ดำเนินกระบวนการในการพิสูจน์หลักฐานว่าเสียชีวิตในช่วงน้ำท่วม ซึ่งมันมีกรณีที่ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์อะไรหลายๆอย่าง ในส่วนตรงนี้ท่านเห็นก็ขบวนการทำวันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ที่ขบวนการทั้งหมดนะครับผมก็เรียนทุกท่านนะครับว่าหน้างานที่ผมอยู่ตรงนี้กับข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยผมก็อยาก จะ สื่อมวลชนนะครับได้สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนด้วยว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูล ที่ถูกต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความจริง เพื่อที่จะทำให้ประชาชนไม่ได้เข้าใจผิดหรืออาจจะมีการบิดเบือนข้อมูลต่างๆผมก็เชื่อว่า ถามคนหน้างานครับที่มาทำงานตรงนี้จะดีที่สุดนะครับทั้งนี้สำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตจะมีการอัปเดตให้ทราบในเวลา สิบหกนาฬิกาของทุกวัน ล่าสุดครับโหรลักยิ้มได้ออกมาพูดถึงคำทำนายในอดีตของตนเอง หลังชาวเน็ตปลุกกระแสแม่นจริงโดยโหรลักยิ้ม เคยทำนายไว้ว่า จะมีบุคคลสำคัญเสียชีวิตและจะมีคนบาดเจ็บล้มตายเยอะในทางธรรมชาติ ที่มีความรุนแรงตามองศาเดิมของดาวอยู่ช่วงประมาณตุลา ถึงพฤศจิกายน แต่ตนเองมองว่าถ้าแผ่นดินไหวครั้งนี้ มันเกิดรอบเลยซึ่งในตอนนั้นมีข่าวลือเรื่องสึนามิ ช่วงกรกฎาคมตนเองก็มองว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ฟิลสึนามิมันไม่ใช่ฟิล การเกิดแผ่นดินไหวจริงๆแต่เป็นแบบ เซอร์ราวเกิดได้หลายจุดอย่างเรื่องของหาดใหญ่ คาดว่าเสียชีวิตเยอะกว่าที่เหตุการณ์คาดการไว้จะมีเรื่องเขตแปดกับการขโมยอาหารอีก ท่านอนุทินขึ้นมาก็กวาดไปหลายอย่างตั้งแต่วันถวายสัตย์แผ่นดินก็ทรุด ต่อมาอุทกภัยคาดว่า ในฤกษ์ยามต่อไปเข้าฤดูหนาวจะเป็นวาตภัย ภัยที่เกิดจากลมฟ้าพายุ ฝุ่นเครื่องบิน ของที่อยู่บนท้องฟ้านี่ นึกถึงที่ทำนายการสูญเสียครั้งใหญ่ปลายปีแม่นจริง แต่ถ้าบอกว่าเจ็ดศพนี่ ถุยน้ำลายใส่หน้าเลยอะไรพูดเนี่ย คิดว่าเท่าไหร่มีบุคคลสำคัญเสียชีวิต ไม่ว่าจะมีคนบาดเจ็บล้มตายไปเยอะ ไปทางธรรมชาติ มีความรุนแรงอย่างนี้เป็นต้นนะครับตามองศาเดิมของดาว ก็คืออยู่ในช่วงประมาณตุลาถึงพฤศจิกา มันจะเกิดเป็นเซอร์ราวครับคือเกิดรอบเลยคือตอนนั้น มีข่าวเลยเรื่องสึนามิช่วงกรกฎาผมก็บอกว่ามันไม่ใช่ฟิล สึนามิมันไม่ใช่ฟิลการเกิด แผ่นดินไหวจริงๆแต่เป็นการ เคลื่อนหลายๆจุดการสูญเสียครั้งใหญ่ มีเพราะว่ามันมีเกณฑ์ของเรื่องบุคคลสำคัญครับรวมถึงการสูญเสียที่มีคนเสียชีวิตเยอะก็เกิดขึ้น ใน ลักษณ์ของดวงเมืองนะก็เลยทำนายตรงไปว่า อย่างเรื่องหาดใหญ่เนี่ยผมคิดว่าเสียชีวิตเยอะกว่าที่คาดการไว้ อาน่าจะอีกเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวยังต้อง รอดูกู้ภัยนะครับ แต่ยังมีเรื่องเขตแปลก กับการขโมยอาหาร อีกนะครับเห็นทหาร สะพายพายเข้าไปช่วยเหลือก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยผมก็ ถ้าในวิธีนี้ขึ้นมาเท่านั้นก็กวาดไปเลยอย่างนี้นะครับตั้งแต่วันถวายสัตย์ แผ่นดินก็ทรุดนะครับตรงสถานีรถไฟใต้ดินนะครับต่อมาก็เป็นอุทกภัย คาดว่าในฤกษ์ยามต่อไปนี่น่าจะเป็นฤดูหนาวจะกลายเป็นวาตภัย ทีนี้หมอปลายพรายกระซิบ ก็ยังเคยพูดเรื่องนี้เอาไว้ว่า หมอปลายพรายกระซิบเคยทำนายน้ำท่วมใหญ่สิ้นปีหกแปด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อและฟังภาวะล่าสุดครับ กลายเป็นไวรัส ชาวเน็ตแหกคอมเมนต์เรียกว่าชาวเน็ตนี่พากันแห่คอมเมนต์กันสนั่น ต้องบอกเลยนะว่าสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ ก็ยังคงน่าเป็นห่วง หลังมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย และทำให้ภาคใต้อย่างต่อเนื่องส่งผลให้หลายจังหวัดเช่นนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานี พัทลุงสงขลากระบี่และก็ชุมพรเผชิญฝนตกหนักสะสมตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา จนน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างรวดเร็ว ซึ่งระดับน้ำในหลายอำเภอก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ประชาชน จะต้องรีบขนย้ายสิ่งของและก็อพยพ ผู้สูงอายุเด็กเล็กและผู้ป่วยติดเตียงออกจากพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะบ้านเรือน ที่อยู่ติดคลองหรือว่าใกล้กับเชิงเขาขณะเดียวกัน ต้องบอกว่าเส้นทางหลักบางเส้น บางสายก็ถูกน้ำท่วมตัดขาด ซึ่งการจราจร ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีการรายงานว่าได้ระดับน้ำกำลัง และก็มีเจ้าหน้าที่ และก็อุปกรณ์ช่วยเหลือเร่งด่วนลงพื้นที่ทั้งเรือท้องแบน รถสูงลุยน้ำเครื่องสูบน้ำกำลังสูง รวมถึงเคลื่อนหน่วยเคลื่อนที่เร็วจากหลายจังหวัด เพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวในหลายพื้นที่เพื่อรองรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนี้จะต้องบอกว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงทั้งทหารตำรวจ อาสากู้ภัยก็ต่างลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งกองทัพภาคที่สี่ก็ได้จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ ช่วยขนประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยง พร้อมสนับสนุนอาหารน้ำดื่มและก็ถุงยังชีพจำเป็น ส่วนมูลนิธิกู้ภัยจากหลายจังหวัดก็ได้มีการส่งทีมลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็ลำเลียงผู้ป่วย ฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการเตือนให้ภาคใต้ตอนล่าง ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง วัน โดยมีความเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินถล่มในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอำเภอที่เคยเกิดในอดีตทั้งนี้ ประชาชนก็ควรติดตามประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิดแล้วก็งดสัญจร ในเส้นทางที่มีระดับน้ำสูงเพื่อความปลอดภัย ซึ่งหน่วยงานรัฐ ก็ยืนยันว่าจะเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง พร้อมสนับสนุนทรัพยากร เพิ่มเติมหากสถานการณ์ไม่คลี่คลาย ล่าสุด บอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ต้องบอกว่ายิ่งขนลุกเมื่อเหล่าชาวเน็ตต่างแห่ย้อนคำทำนาย ของหมอปลายพายกระซิบที่เคยทำนายเรื่องน้ำท่วมใหญ่ สิ้นปีหกแปด ซึ่งล่าสุดตอนนี้ คลิปดังกล่าวนี่ก็กลับมาเป็นไวรัสชาวเน็ต ก็ แห่กันคอมเมนต์กันสนั่นซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกว่า เมื่อห้าเดือนก่อนเมื่อวันที่สองมิถุนายน รายการ ดังรายการหนึ่งได้เสนอเทปชื่อตอนหมอปลาย ยมทูตเตือนครั้งใหญ่ผวาแผ่นดิน ไหว น้ำท่วมใหญ่สิ้นปีหกแปดซึ่งจะต้องบอกเลยว่า ช่วงหนึ่งหมอปลายก็มีการกล่าวถึงเรื่องภัยพิบัติน้ำท่วม ว่าน้ำจะท่วมบน ฟ้าฝนตกหนักพายุในกรุงเทพมหานครนี่ยังอยู่แต่ว่าไม่หนักเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่วมใหญ่ในต่างจังหวัดยังคงเกิดขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ซ้ำซากเดิมๆเช่นอยุธยาราชบุรีสุพรรณบุรี อาจจะมีระดับน้ำสูงถึง สามถึงสี่ เมตรช่วงปลายปีประมาณเดือนกันยาตุลาพฤศจิกา เป็นช่วงที่ต้องระวังน้ำเพิ่มหนักเป็นพิเศษ แผ่นดินไหวในกรุงเทพยังมีโอกาสเกิดขึ้นแต่จะไม่หนักเท่าที่ผ่านมา จะมีเพียงการสั่นไหวทำให้โคมไฟตกแต่ไม่มีอาคารถล่ม ขนาดใหญ่ใจกลางเมืองขณะที่มีการทำนายการเมืองว่ารัฐบาลปัจจุบัน จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีครม.ภายใน แต่ยังไม่เปลี่ยนตัวนายกรัฐบาลอาจจะ ไม่ครบวาระสี่ปี ซึ่งนายกคนต่อไปเป็นผู้ชาย รูปร่างสูงใหญ่มีธุรกิจส่วนตัว ด้านอสังหาริมทรัพย์และโรงแรม ไม่ใช่คนในแวดวงการเมืองโดยตรง แม้จะมาจากครอบครัวที่เล่นการเมือง อายุเกินสี่สิบปลายๆซึ่งหมอปลายก็ยังมีการทิ้งท้ายว่า การเตือนภัยนี่เป็นการวางแผนชีวิตล่วงหน้า หากไม่เกิดเหตุการณ์นี่ จะดีใจมาก ซึ่งคำทำนายนี่ ไม่ตายตัว ดาวเคราะห์เนี่ยยังย้ายได้ ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากมีการเตรียมตัวป้องกัน การ ชาวเน็ตก็พากันแห่ มาย้อนชมคลิปนี้แล้วก็ต่างคอมเมนต์สนั่นว่า แม่น แม่นจนเสียวสันหลัง โดยเฉพาะบอกว่า ปลายเดือนพฤศจิกายนน้ำจะท่วมหนักเลยที่ภาคใต้ จังหวัดหลายพื้นที่เชื่ออย่าง เขาพูดว่าเขาเตือนให้ระวัง มีคนบอกว่าฤดูหนาวน้ำที่ไหนจะมา แล้วก็เกิดขึ้นจริงๆ เห็นไหม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ